สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็มา หมายเดิมครับผม วันนี้ผมก็จะใจระยะ ห้าสี่นะครับ
โอ้โห
วันนี้ผมก็จะใจ กันยาวหน่อย ท่านผู้ชมบ่าหันทุ่นผมนะครับ เพราะว่ามัน ผมตีไก่นะครับ ส่วนอาหารที่ผมใจก็ อาหารปลากินพืชนะครับ เป็นอาหารปลาดุกผมไปตากแห้งแล้วก็ตำนะครับ แล้วก็ ตัวไปด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไอ้ลำ ลำมะลินะครับน้ำ ลำมะลิอบนะครับ ใส่พอที่เราจะ ใส่นะครับ แล้วก็ไหมเขียว ไหมเขียวเห็นหน่อย ถ้าเป็นไม้ธรรมชาตินี่ ท่านผู้ชมใจไหมเขียวนะครับ จะดีครับ เก็บก่อน แล้วก็มา ให้มันเข้าเข้ากันนะครับ ไม้แรกเขาก็ เอามันเป็นผงหน่อยครับท่านผู้ชม เพื่อมันไป ตกอยู่กองไว้ที่แห้งก่อนนะครับ พอได้แนะนำอาหารสักเตื้อนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เลย มาลองเพราะว่า พี่นั้นนะเขาเนี่ยเหมือนผมก่อนนะครับ นี่นะครับ เอาไปใส่กันเลย ล้างมือก่อน โอ้น้ำนี่ก็จัดเย็นท่านผู้ชม เย็นขนาด โอ้ถ้ามีไหน วันนี้จะเล่น ห้าสี่ ยี่ห้ออย่างกอมโหท่านผู้ชม อ่านบัตรจ้างนะครับ นี่นะครับ กันนี้ผมก็ซื้อมาปันสองครับ ยกมาอีกนะ เนี่ย ตามปี้ๆน้องๆเขานะครับ โอเคครับ ไปรอลุ้นกันเลยนะครับ
อ๋อ
เอาละครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากท่านผู้ชม
ไม่น่ะ
ว้าว โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม แตกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ห้าสี่ได้เรื่องนะครับ สุดยอดเลย โอ้โห โอ้โห ปวดก่อน เมื่อกี้มันโยกไปรอบนึงแล้วนะ ห้าสี่ได้เรื่องแล้ว โอ้ย ใสงามๆ
ถ้าใครซื้อมาเพิ่งมาทีเดียว ไปงามอ่ะ
อืมสุดยอด สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาปิกบ้านแล้วครับ สี่โมงป่ายจะห้าโมงนะครับแล้วก็เขาก็มาต้อนแห่กันนะครับ วันนี้ก็เข้าอยู่สองนะครับได้ ได้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ตัวใหญ่อยู่นะครับ เข้าสองรุ่นหนึ่งนะครับ จะแล้วก็ไปป้ากันคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะเก็บของยังก็ จะปิดกันแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเขาก็ปิกมาเขาก็จะต้มส้มนะครับ ตอนนี้ก็ปิกมาก็ค่ำห้าโมงนะครับ ไปพอกันแล้วนะครับ ฆ่ามันก่อน เขาก็ เอาเกตมันออกก่อนนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยมาตายเตื้อ มันมาตายเตื้อ อืม ตายมันตายกันนี่ อืม ตอนนี้ผมจะผ่าท้องมันก่อนนะท่านผู้ชม เอาขี้มันออกก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ย มืด
ที่ผ่านมาจะต้องเปลี่ยนคำตอบ อย่างเช่นวันนั้น สสมานพ ทีสุรนนท์ เดิมเรื่องไฟฟ้า ใต้ขบวนนี้แหละ ขึ้นสภา อ่า
หมูจะกกเกินนะท่านผู้ชม หมูก็ฮ้อง
เยียก้องเยียก้องเยียเจี๊ยบหวานเจ้า เยียบหวานเนี่ย เยียบหน้าก้องทั่วหวาน ที่อ่อนข้อการของผมที่มาเก็บตู้ที่ก้องเก็บเตาเนี่ยเทียบเทียบเป็นห้างปากกาเป็นนี่ นี่น้องน้อยที่ตกลง ที่หลังช่องเนี่ยหรอ
ตั้งหม้อนะครับไฟก็ได้
ขอความ
ลุกละ ใส่น้ำก่อน
เทียบใช้คุณกับกองทัพที่ต้องของไว้ต้องหัวแต่ก็
หอมแดงนะครับ หอมแดงหอมหัวใหญ่จะไคร้นะครับ
เอกสารข้างนอก
ใส่ในหม้อครับ
เป็นแทน คุณไปเชื่อตายเรื่องบัตรแทน มักง่ายเกินไปหรือเปล่าสำหรับวันนี้แหละ
มะเขือส้มนะครับ มะเขือส้มแล้วก็ข่านะครับ อืม รอน้ำเดือดก่อน อ๋อเกลือนะครับท่านผู้ชม ส่วนไอ้พริกนี่เดี๋ยวผมก็ใส่พริกป่นทีหลังนะครับ โอเค กลิ่นเครื่องปรุงอย่างนี้ก็ออกมาแล้ว จากนั้นผมก็จะ เอาปลานี่ใส่นะครับ ก็บีบมะนาวนะครับเดี๋ยว ถ้ามันบดส้มแต่ใดเขาก็ ใส่มะรุนนะครับ ก่อนนี่ก็ ผมก็จะใส่พริกเป็นผงนะครับผมขอนี่ตำพริกผงนะครับ หรือถ้ามันปองก็ใส่แหม ก็ผมก็จะจิ้มพอนะครับ โอ้จ้าลำขาดเกลือหน่อย นะครับผมจะยกออกแล้วครับ โอ้ฮอต ตักนะครับ อืมน่ากินขนาดนั้นท่านผู้ชม น่ากินแต่แตะ ท่านผู้ชม เข้ามากินต้มส้มปลาด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ จะมืดนะครับ ต้องกินก่อนมืด เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ อืม ลำหวาน ปลาธรรมชาตินี่จะหวานนะ กินมันนะ กินก่อน อืม ถ้ามันใหญ่โลปลายขึ้นนี่กระดูกมันจะใหญ่นะครับ ถ้ามันน้อย ตัวสักเจ็ดแปดเมตรนี่มันจะมีกระดูกนั่งนะครับท่านผู้ชม อืม อืม ข้ามละไก่ของห้องละ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดซับสไครต์ให้ตัวเองนะครับเนอะเพราะว่า คลิปหน้าผมจะไปลงห้วยก็จะขึ้นดอยหมูฮูนะครับ สวัสดีครับ